สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ และในวันนี้ Sportbar Story มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 2023 ที่ต้องบอกว่าไม่พลิกโผแล้วก็คู่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากลิโอเนลเมสซี่ ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ของอินเตอร์ไมอามี่ที่ก่อนหน้านี้ค่ะ สื่อแทบทุกจะสำนักเขาฟันธงว่าเมสซี่จะคว้ารางวัลนี้เป็นสมัยที่ 8 ของตัวเองอย่างแน่นอนโดยเมสซี่ในวัย 36 ปีเนี่ยได้รับการโหวตเอาชนะ 2 คู่แข่งสำคัญอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์และคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะคะ ซึ่งพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ที่โรงละครชาเตเล่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา การตัดสินเขาวัดผลจากผลงานประจำซีซั่นนะคะ มีช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2022 ถึง 31 กรกฎาคมปี 2023 ค่ะ ลิโอเนลเมสซี่สุดยอดกองหน้าอินเตอร์ไมอามี่ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ของนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลประจำปี 2023 อย่างเป็นทางการ นี่เป็นสมัยที่ 8 ของตัวเองด้วยนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เขาครองรางวัลนี้มาแล้วถึง 7 สมัยด้วยกัน ในปี 2009 2010 2011 2012 2015 2019 และ 2021 ผลงานที่เป็นตัวชี้วัดได้ดีที่สุดค่ะก็คือการเป็นแม่ทัพพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์สิ้นสุดการรอคอย 36 ปีเต็มนะคะ หลังจากครั้งสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยได้แชมป์โลกเมื่อปี 1986 สมัยนู้นเลยค่ะ ที่เดียโกมาราโดน่ายังเล่นอยู่ แล้วก็ยังพ่วงรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์หรือว่าลูกบอลทองคำไปครอง เป็นการจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่คว้าโกลเด้นบอลได้ถึง 2 สมัยนะคะ หลังจากที่เมื่อฟุตบอลโลกปี 2014 เคยได้รางวัลนี้มาแล้ว ยังไม่หมดค่ะ เขายังเป็นรองดาวซัลโวสำหรับฟุตบอลโลกปี 2022 นอกจากนี้เมสซี่ยังทำสถิตินะคะ ลงเล่นมากที่สุดในศึกฟุตบอลโลกอยู่ที่ 26 นัด ทำลายสถิติเดิมของโลธามาเทอุสค่ะ ซึ่งเป็นตำนานลิเบโรทีมชาติเยอรมนีที่ลงเล่นไป 25 นัด แล้วก็ยังทำสถิติเป็นนักฟุตบอลคนแรกที่ยิงประตูได้ทุกรอบในศึกฟุตบอลโลกในทัวร์นาเมนต์เดียวนะคะ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ สำหรับในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ยเขาก็ทิ้งทวนกับปารีสแซงต์แชร์แมงค่ะ ด้วยการช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงเป็นสมัยที่ 11 โดยลงเล่นรวมทุกรายการไป 41 นัด ทำไป 21 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์ รวมทั้งคว้าแชมป์เฟรนช์ซุปเปอร์คัพ 2022 มาครองนะคะ แม้ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เปแอสเชจะทำได้ดีสุดแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นล่ะค่ะ เมสซี่เองก็เปิดใจบนเวทีด้วยนะคะว่าขอบคุณมากแล้วก็อยากแบ่งปันรางวัลนี้ให้เพื่อนร่วมทีมชาติของตน สตาฟโค้ชทุกคนที่เกี่ยวข้อง ตนดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่อีกครั้ง เพื่อจะได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลานี้ การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกคือการบรรลุเป้าหมายที่สูงที่สุดของตน ตนขอแบ่งปันรางวัลนี้ให้กับทุกคนที่มีส่วนร่วม นอกจากนี้ค่ะ เมสซี่เขายังได้รำลึกถึงดิเอโก มาราโดน่า ตำนานกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะคะ ด้วยการกล่าวสุนทรพจน์ที่น่าประทับใจ เนื่องในวันเกิดปีที่ 63 ของตำนานชาวอาร์เจนตินา แล้วก็ได้ไว้อาลัยจากการเสียชีวิตเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2020 โดยกล่าวว่าตนอยากจะพูดถึงดิเอโก มาราโดน่าไม่มีที่ใดที่จะดีไปกว่าการอวยพรวันเกิดให้เขามากไปกว่าที่นี่ มีผู้คนมากมายที่รักฟุตบอลอย่างที่เขาต้องการ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน สุขสันต์วันเกิด รางวัลนี้เป็นของคุณเช่นกัน นอกจากนี้ค่ะ เมสซี่ก็ได้พูดถึงอีก 2 แข้งรุ่นน้องนะคะ ทั้งฮาแลนด์แล้วก็เอ็มบัปเป้ที่มีลุ้นเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ โดยเขาเชื่อว่าทั้งสองคนนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งรายใหญ่ แย่งชิงความสำเร็จในรางวัลนี้กันต่อหลังจากนี้ละค่ะ อีกทั้งเมสซี่ยังยอมรับนะคะว่าไม่รู้ว่าจะเล่นต่อไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่รับรู้ก็คือเขาจะยังเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาหรือว่า MLS ในปี 2024 เช่นเดียวกันกับการจะเป็นกัปตันทีมของอาร์เจนตินาต่อไป ทั้งนี้ในประวัติศาสตร์ของการมอบรางวัลบัลลงดอร์นั้นเมสซี่ก็เป็นคนที่ 7 เท่านั้นนะคะที่ได้ทั้งแชมป์ฟุตบอลโลกและรางวัลบัลลงดอร์ในการมอบรางวัลประจำปีเดียวกัน แถมการคว้าบัลลงดอร์ในครั้งนี้ทำให้เมสซี่เนี่ยนำโด่งเป็นนักเตะที่ได้รางวัลมากสุด 8 สมัย ทิ้งห่างคู่ปรับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้ 5 สมัยนะคะ อีกทั้งยังทำลายสถิติชาติที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดด้วยตัวคนเดียวค่ะ โดยอาร์เจนตินาคว้าไป 8 สมัย 1 คน โปรตุเกสคว้าไป 7 สมัย 3 คน เนเธอร์แลนด์ 7 สมัย 3 คน เยอรมนี 7 สมัย 5 คน และฝรั่งเศสค่ะ 7 สมัย 5 คนด้วยกัน ด้านคิลิยัน เอ็มบัปเป้ นักเตะชาวฝรั่งเศส ดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์แมง แม้ว่าจะพ่ายแพ้ให้กับดาวเตะชาวอาร์เจนตินา แต่ก็โพสต์อินสตาแกรมเพื่อแสดงความยินดีกับสตาร์ของอินเตอร์ไมอามี่ที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์นะคะ โดยระบุข้อความว่าขอแสดงความยินดีด้วยลีโอสำหรับรางวัลของคุณ แล้วก็ยังมีการเขียนในสตอรี่อินสตาแกรมของเขาด้วยล่ะค่ะ ระบุข้อความว่าคุณคู่ควรกับมัน ส่วนจูดเบลลิงแฮมนะคะกองกลางตัวเก่งเรอัลมาดริดก็ออกมายกย่องลิโอเนลเมสซี่ค่ะว่าเหมาะสมกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2023 ซึ่งเจ้าตัวมองว่าดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์เหมาะสมกับรางวัลดังกล่าวในปีนี้นะคะหลังเพิ่งจะพาทีมฟ้าขาวเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นอกจากนี้อินเตอร์ไมอามี่ค่ะซึ่งเป็นต้นสังกัดของเมสซี่ในปัจจุบันเขาได้โพสต์แสดงความยินดีที่เมสซี่คว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 8 มาได้แต่ว่างานนี้กลับใช้รูปถ้วยผิดนะคะโดยใช้ถ้วยที่ยกเลิกไปแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ปีนู้นเลยค่ะปี 2015 ทำให้แฟนบอลเนี่ยรีบมาเลยค่ะมาช่วยกันกดแชร์ด้วยความขบขันกันเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ ไปดูกันที่รางวัลอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะคะรางวัล Gerd Muller Trophy หรือว่ากองหน้ายอดเยี่ยมตกเป็นของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำไป 52 ประตูจากการลงสนามไป 53 นัดทุกรายการให้แมนซิตี้ค่ะรางวัลโกปาโทรฟี่หรือว่านักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปี 2023 ตกเป็นของจูดเบลลิงแฮมดาวเตะเรอัลมาดริดจากผลงานอันโดดเด่นตลอดรอบปีที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาลปัจจุบันกับต้นสังกัดนะคะโดยเจ้าตัวได้คะแนนโหวตเหนือจามานมูเซียล่าจากบาเยิร์นมิวนิกและเปดรีจากบาร์เซโลนาค่ะ ในส่วนของไอตาน่าบอนมาติซึ่งเป็นแข้งสาวทีมชาติสเปนและบาร์เซโลนาก็คว้าบัลลงดอร์หญิงไปครองนะคะ ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรับรางวัลสโมสรชายยอดเยี่ยมแห่งปีหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาประกาศศักดาคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ FA คัพรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกแล้วก็จดจำสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะคะมาถึงนาทีนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้ยากที่จะหาใครมาเปรียบเทียบได้นะคะแล้วก็ไม่ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านไปอีกนานแสนนานแค่ไหนชื่อและความเก่งกาจรวมทั้งเกียรติประวัติของเขาก็จะถูกยกย่องและพูดถึงต่อไปในทุกยุคทุกสมัยไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแน่นอนค่ะ